ก้องซดพชร์มู
แต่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 โอ้คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะก้องซดพชร์มูค่ะพบกับก๊อฟแก๊ปนะคะกับท่าเต้นยุค 90 ค่ะเพราะวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมากินค่ะมาอร่อยค่ะกับสถานีดนตรีสดค่ะร้านอาหารไทยสไตล์ฟิวชั่นบรรยากาศดีแถวนางลิ้นจี่ค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสาวกปูไข่ดองเนี่ยห้ามพลาดและเมนูอื่นๆนะคะในร้านนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นไทยสไตล์ฟิวชั่นที่เลิศอร่อยมากกับร้านนี้เลยค่ะ The Factory Original 90 ค่ะโอ้โหคุณผู้ชมพูดแล้วอยากจะเต้นต่อเลยอ่ะเข้าไปในร้านกันดีกว่า 90 ไม่ไหวแล้วอ้าว มาร้านยุค 90 นะคะก็ต้องมาพบกับนักร้องยุค 90 ค่ะสวัสดีครับพี่เอชุติมามาขายยาลดน้ำหนักเหรอคะวันนี้ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> ลดน้ำหนักที่ไหนเพิ่มน้ำหนักมากกว่าไหม
พูด เพิ่มน้ำหนัก ไม่ใช่ไม่ได้อยู่กับพี่เอนี่พี่ดาค่ะเจ้าของร้านนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่เอค่ะไม่ใช่พี่ดาค่ะถูกแล้วพี่ดาต้องบอกก่อนเลยร้านนี้เนี่ยชื่อเสียงแบบระบือไกลเลยเกี่ยวกับดนตรียุค
ใช่ค่ะพี่ดา
90 แล้วสาวกปูไข่เนี่ยที่เขาบอกว่าที่เนี่ยอร่อยมาก มีอะไรแนะนำก๊อฟแก๊ปบ้างคะวันนี้
โอ้โหวันนี้เยอะมากเลยค่ะดูว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นซีฟู้ดใช่ไหมคะซีฟู้ดอ่ะ
ดู ชอบมาก พี่ดาแนะนำอย่างเดียวไม่ได้นะในเมื่อเป็นร้านยุค 90 พี่ดาก็ต้องเต้นไปด้วย
ต้อง ได้เลยค่ะ
ขึ้นบนนี้เลยรู้เลยตัวแม่เก่า
เอ้ยอย่างนั้นเหรอโอ้ยอ่ะ
ประมาณหนึ่ง
อันแรกเลยนะแรกเลยคือปูไข่ดองน้ำปลาสูตรอาม่าโอ้โหแล้วก็
อาม่า อันนี้คือสูตรเด็ดคือการดองแล้วก็น้ำจิ้มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้คือคัดเลือกเลยแบบสดๆทุกวัน
จะเห็นได้ว่าไข่แน่นๆทุกตัวเลย
โอ้ยชอบอะไรที่เป็นไข่ไข่ชอบมากค่ะพี่ดา
จุกๆเลย แล้วก็อันนี้กุ้งแชบ๊วยผัดพริกเกลือ
ค่ะ ค่ะ
ต่อด้วยดูออกไหมคะคืออะไร
ปูปลาร้า
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ส้มตำเนี่ยแหละแต่เป็นส้มตำกุ้งสดวาซาบิ
โอ้โหฟิวชั่น
อืม ใช่
ไทยกับแคม
จี๊ดจ๊าดเหมือนเจ้าของร้าน
แบบมีลูกเล่นนะเราอ่ะ
<laughs>
อันนี้ก็คือใส่วาซาบิด้วย
ใช่ค่ะ
เพิ่มความจัดจ้านดูเป็นญี่ปุ่นนิดๆอาริงอโตะ
ใช่ สดด้วยอันนี้เป็นเมนูข้าวนะคะเป็นข้าวผัดลาบหมู
ค่ะ โอ้เพิ่งเคยเห็น
ข้าวผัดลาบหมูรสชาติอร่อยนัวค่ะแล้วอันนี้เป็นปลาหมึกไข่
ค่ะ นัว ค่ะ ร้านนี้เน้นไข่เยอะจัง
ปลาหมึกไข่
ไข่เน้นๆไข่ปิ้นออกมาเลยค่ะ
แดดเดียว รสชาติเป็นของที่ร้านเลยต่อด้วยต้มๆนะคะอันนี้คือเย็นตาโฟหม้อไฟ
ค่ะอ๋อนี่สูตรทางร้านด้วย
จะเห็น ของทางร้านเลยรสจะจัดจ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วส่วนอันนี้ขาหมูเยอรมันกรอบนอกนุ่มในรับรอง
ค่ะ อันนี้น่ากินมากดูเนื้อสิคะคุณผู้ชมค่ะคือมันฟูมากแล้วก็ดูแบบแล่ล่อนมันอย่างดีเลยคือดูแล้วแบบถ้าจะกรอบมากเราไปเมนูต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ ค่ะ อันนี้ปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะจะเห็นได้ว่าทานได้ทั้งตัว
ค่ะ ค่ะอ๋อคือกรอบค่ะ
ทางร้านเราค่อนข้างจะพิถีพิถัน
โอ้โห อ๋อแสดงว่าแล่ออกไปหมดเลยโอ้ทานได้ทั้งตัวเลยนะคะสุดท้ายค่ะกับเมนูนี้
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้คือหอยหวาน
หอยหวาน
หอยหวานเผา
หอยไข่หอยนี่หอยลาวหอยนี่หอยหวาน
หอยนี่ หวานจริงๆนะคะเพราะว่าเราจะมีเครื่องเขาเรียกว่าอะไรสูตรเฉพาะของเราก่อนจะย่างเราจะหมักเข้าไปก่อน
ค่ะ อ๋อให้มันมีรสชาติ
ใช่แล้วทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเราสุดยอด
พี่ดาค่ะหิวแล้วว่าขออนุญาตทานได้ไหมคะ
ยินดีเลยค่ะ
จะกินหมดไหมนะ
นั่นน่ะสิคะ
แต่เขินจังเลยพี่ดาไปรอตรงนู้นกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะตามสบายค่ะ
เพราะว่ามาร้านตั้งแต่ช่วง5 โมงแล้วว่าลูกค้าเริ่มมาแล้วพี่ดารีบไปรับลูกค้าก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวถ้าขาเหลืออะไรจะสั่งอีกเยอะๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เขินจังเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหปูไข่มาก น่ากินมาก อร่อยมากน้ำจิ้มแซ่บมากไข่แน่นมาก ไปเมนูต่อไปดีกว่านะคะเมื่อกี้ก็คือหมึกไข่แดดเดียวค่ะนี่ค่ะไข่แน่นมากขออนุญาตนะคะให้จิ้มนะคะ อร่อยขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไปมอบป้ายมงคลดีกว่าอายจังเลยเต็มปากพี่ดาค่ะมอบป้ายค่ะ พี่ดาค่ะอร่อยมากเรียกสิเอาแหมนึกว่าไม่ยอมเรียก
น้องก๊อบแก๊ปค่ะ พี่อยู่นี่
อยู่ทางนี้นะคะพี่ดาค่ะอร่อยมากค่ะอร่อยจนต้องกราบเลยนะคะปูไข่ดองนี่คือแบบไข่แน่นๆเน้นๆเข้าไปในปากนี่แทบจะแบบเคี้ยวไม่ได้เลยเพราะพื้นที่ไข่นี่มันคับปาก
อ
อวยืเกินไปไหม
ม ดีแล้วล่ะค่ะ <chuckles>
<laughs> อร่อยจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถมาได้ที่ร้านนี้เลยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยก๊อฟแก๊ปขอเป็นตัวแทนพี่พศกับพี่ก้องปิยะนะคะมอบป้ายมงคลให้กับร้าน The Factory Original 90 ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่ดาค่ะ อร่อยมากพี่ดาค่ะพูดช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ของเรานะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 099-282-2635 นะคะ อย่าลืมนะคะ มานางลิ้นจี่แวะมาที่ The Factory นะคะ
โอ้โห เจ้าของก็น่ารักนะคะ บอกเลย ถ้าเกิดกลัวจะไม่มีโต๊ะนะคะ รีบโทรมาจองก่อนดีกว่าค่ะคุณผู้ชม อาหารอร่อยดนตรีสดเพราะแน่นอนค่ะ ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมไปพบกันในสตูนะคะ วันนี้มีความน่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะพี่ดา <laughs> บ๊ายบายดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
เต้นกันต่อ ยุค 90 เต้นเตะอ่ะสักหน่อยเด้อ
อ๋อจริงเหรอ อ๋อสักหน่อย